สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ คล็อปป์ลั่นไม่ใช่เกมตัดสินแชมป์แม้บุกโค่นเรือได้ก็ตาม เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเผยว่าต่อให้ทีมของตนบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนที่จะถึงนี้ ก็ยังไม่ใช่เป็นการตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่อย่างใด หงส์แดงมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ก่อนออกเดินทางไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียม โดยที่ฟอร์มของหงส์แดงนั้นต้องบอกว่าสวยหรูมากๆ เก็บชัยชนะในเกมลีกได้ถึง สิบ เกมติดต่อกัน แต่ถึงอย่างนั้นกุนซือหนุ่มวัย ห้าสิบสี่ ปี ก็ไม่คิดว่าเกมดังกล่าวจะเป็นเกมนัดตัดสินแชมป์ ถึงแม้ทัพหงส์แดงจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกไปยัดเยียดความปราชัย ให้เรือใบสีฟ้าได้ถึงถิ่นก็ตาม ถ้าคุณชนะซิตี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้ว ผมคิดว่าคงไม่มีใครคิดหรอกว่า โอเค แชมป์ถูกตัดสินแล้ว เพราะคุณภาพของคู่แข่ง เรากำลังเจอกับทีมที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือสิ่งที่มันเป็น แต่เราก็จะพยายามอย่างแน่นอน หากเราต้องการบรรลุเป้าหมายของเรา เราต้องชนะทุกเกมของเราที่เหลือ นี่คือเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เรารู้ดี แต่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองไปทีละนัด ทุกคนรู้ถึงความสำคัญของเกมถัดไป แต่หลังจากเกมนั้นก็จะมีทั้งเกมในรายการอื่นๆ และในพรีเมียร์ลีก นั่นคือสถานการณ์ และอย่างที่ผมพูด เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด หงเซโนปัดคว้าฮาแลนด์ร่วมถิ่นแอนฟิลด์ เจอร์เก้น คล็อปป์ยอดเทรนเนอร์ของหงแดงลิเวอร์พูล ยืนยันว่าไม่มีความสนใจคิดที่จะร่วมวงไปแย่งคว้าตัวเออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าจอมถล่มประตูทีมชาตินอร์เวย์ของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่อย่างใด เนื่องจากค่าตัวที่สูงลิ่วแพงเกินไป สปอร์ตบิลสื่อชื่อดังจากเยอรมันระบุว่าการคว้าตัวฮาแลนด์ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ อาจต้องใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นทะลุหลัก สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว นอกจากเรื่องค่าฉีกสัญญาหรือค่าตัวที่ต้องจ่ายให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้ว ก็ยังมีค่าจ้างตลอดระยะเวลาของสัญญา ค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้กับทางเอเย่นต์และค่าโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว คล็อปป์จึงไม่มีความสนใจที่จะดึงตัวฮาแลนด์มาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยแม้แต่นิดเดียว และปล่อยให้เป็นการแย่งชิงของบรรดายักษ์ใหญ่ ทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และบาเยิร์นมิวนิกให้ไล่ล่าตัวกันต่อไป เราจะไม่เข้าไปใกล้เรื่องนั้น ตัวเลขที่ถูกพูดถึงมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ เราไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นได้เลย ไม่มีโอกาส พูดการตามตรงนะ นั่นคือสิ่งที่ผมไม่ต้องการ มันไม่โอเคเลย คล็อปป์เผยกับสปอร์ตบิลสื่อในบ้านเกิดของตน สำหรับฮาแลนด์ยังมีสัญญาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่มีการเปิดเผยจากสื่อหลายสำนักว่า กองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีค่าฉีกสัญญาเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์นี้อยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร
Watching numbers grow is what I call
อาริซอนชี้ยังต้องแก้กันหลายจุด หลังเกมหงส์บุกอัดเบนฟิก้า
I've been running shit
อลิสซอน เบ็คเกอร์นายทวารแดนเซมบ้าของลิเวอร์พูลบอกว่าทีมหงส์แดงยังมีหลายอย่างที่ต้องให้ปรับปรุง แม้จะบุกไปคว้าชัยเหนือเบนฟิก้า ได้ สามประตูต่อหนึ่งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรก เมื่อคืนวันอังคารที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา โดยในเกมนี้ลิเวอร์พูลออกนำไปก่อนถึง สองประตูต่อศูนย์ แต่พอเริ่มครึ่งหลังเบนฟิก้าแก้เกมมาดี กดดันจนได้ประตูตีไข่แตก จากนั้นก็เกือบมีโอกาส ตีเสมอได้หลายครั้ง แต่ยังโชคดีที่มาได้หลุยส์ ดิอาซมายิงปิดเกม ให้นำเป็น สามประตูต่อหนึ่ง และก็จบ เกมด้วยสกอร์ดังกล่าว ทำให้หงส์แดงครองความได้เปรียบด้วยการนำอยู่ถึง สอง ประตู ผมคิดว่ามันเป็นแค่มุมมองจากนอกสนาม เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกก็เป็นงานหนักของเรา เราขึ้นนำ สองศูนย์ ก่อนพักครึ่ง อาริซอนกล่าว เรารู้ว่าครึ่งหลัง พวกเขาจะพยายามทุ่มทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเขาทำงานกันอย่างหนักในส่วนของเกมรับ และเราพลาดในบางจังหวะ และพวกเขาก็ทำได้หนึ่งประตู พวกเขามีแฟนๆบอลคอยส่งเสียงเชียร์หนุนหลัง เพราะว่าที่นี่บรรยากาศในครึ่งเวลาหลังมันดีเอามากๆ แต่กับคุณภาพที่เรามี เราสามารถทำประตูที่สาม ซึ่งช่วย ให้เราผ่อนคลายได้ ในเกมถัดไป
Like a poison, needs some
พวกเขาทำประตูได้ตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง และคุณก็รู้ว่ามันเป็นยังไงกับเกมฟุตบอลที่มีสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง และเกมดำเนินต่อไปมันยังไม่สิ้นสุด พวกเขาเกือบจะทำประตูที่สองได้ด้วย แต่เราก็ทำงาน หนักมากในส่วนของเกมรับ เรารู้ว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไข แต่ตอนนี้เราขอมีสมาธิโฟกัสกับเกมถัดไป โอเว่นเมินดิอาซเป็นตัวจริงพร้อมวิเคราะห์สามแนวรุก ในเกมหงส์บุกทัพเรือ ไมเคิล โอเว่นอดีตกองหน้าของทีมลิเวอร์พูลวิเคราะห์ว่าหลุยส์ ดิอาซจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ แม้ว่าปีกทีมชาติโคลอมเบีย จะเพิ่งระเบิดฟอร์มได้อย่างจัดจ้าน พาทีมหงส์แดงบุกไปทุบเอาชนะเบนฟิก้าได้สามประตูต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรก เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา หงส์แดงมีเกมในครึ่งแรก กับเหยี่ยวลิสบอนที่ยอดเยี่ยมและนำไปก่อนได้ถึงสองประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูของอิบราฮิมาโกนาเต้และซาดิโอมาเน่ แต่ก็มาโดนเจ้าบ้านตีไข่แตกได้ตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังจากประตูของดาวินนูนเยสดาวซันโวของทีมชาติอุรุกวัย และนับจากนั้นเกมของยอดทีมจากลีกโปรตุเกสก็ดูอันตรายน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแต่ท้ายที่สุดแล้วเจอร์เก้น คล็อปป์ ก็มาได้ความเหนือชั้นของอดีตดาวเตะทีม เอฟ ซี ปอร์โตช่วยยิงประตู ต่อฝาโลงก่อนหมดเวลาสามนาทีพาทีมหงส์แดงผงาดคว้าชัยไปได้สามประตูต่อหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามแม้ดิอาซจะสำแดงเดชโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้น ในเกมที่ สนามเอสตาดิโอดาลุส แต่โอเว่นเชื่อว่าเขาจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมบุกไปบู๊กับเรือใบสีฟ้าที่เอติฮัดสเตเดียมเท่านั้น แนวทางการจัดการตัวสำรองของเจอร์เก้น คล็อปป์ เป็นที่น่าสังเกตว่าดิอาซจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ในเกมที่พบกับ แมนซิตี้แน่โอเว่นคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ การเปลี่ยนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกและเปลี่ยนซาดิโอมาเน่ออก ทำให้คุณคิดว่าโชต้าน่าจะได้เล่นในเกมวันอาทิตย์นี้แน่ เขาเล่นได้ดีมากและเขา จะไม่ได้ออกสตาร์ทกับเบนฟิก้า ก่อนเกมกับเบนฟิก้าผมคิดว่าดิอาซจะเป็นตัวจริงกับ นัดที่เจอกับแมนซิตี้แต่เมื่อมองดูแล้วการปล่อยให้เขาอยู่ในสนามจนจบเกมนั้น ทำให้ผม เปลี่ยนความคิด และไม่คิดว่าดิอาซจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดที่กับ พบเรือใบสีฟ้าอย่างแน่นอน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ และเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Academic, I'm always working, never been out.